สวัสดีครับ วันนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ บ้านแม่หอยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงเย็นนะ ห้าโมงเย็นไม่รู้ว่า ของเนี่ยจะขายหมดไหม จะเหลือไหมนะครับ ไปดูกันว่า อันนี้คือไม่ได้บอกแกก่อนนะ จะไปดูว่า ช่วงเย็นนะครับ แกจะทำอะไร หรือยังมีลูกค้าอยู่หรือว่ายังไง เดี๋ยว รอติดตามกันนะครับ ไอ้นี่ครับ หลายๆคนถามว่าบ้านแม่อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่อำเภอแก้งคอนะครับ บ้านโนนสะอาด อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ นี่นี่ ปักหมุดมาเลยครับ โรงเรียนบ้านโนนสะอาด นี่จะถึงแล้วนะครับ เลี้ยวข้างหน้านะครับ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
ครับบ้านซุปตาหอยหอยร้อยชุดนะครับ มาครับนี่
นี่นะครับ
บ้านโนนสะอาดเนาะบ้านโนนสะอาด
บ้านโนนสะอาดนะครับ พาไปดู นี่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  เข้ามาแล้วนะครับ
อำเภอแก่งคอยจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องไปเลย เอามาบนหลุดกันว่า เราจะขายก๋วยเตี๋ยว ตำบักหุ่ง
ปักหมุดมาโรงเรียนบ้านโนนสะอาดได้นะครับ นี่นี่ก็จะเป็นรั้วโรงเรียน เนี่ยครับ โรงเรียนบ้านโนนสะอาดผ่านไปแล้ว นี่ครับ บ้านแกก็จะอยู่ กลางซอยเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ ก็จะเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวพาไปดู มีรถซาเล้งจอดอยู่หน้าบ้านด้วย นี่ครับบ้านแก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะเวียนหัวหน่อยๆนะครับ เพราะว่า เพราะว่า รถขับ อ๋อ เออ จอดแอบข้างนี้ก็ได้มั้ง ถึงแล้วนะครับ บ้านซุปตา นี่นะครับ ก็ถึงร้านบ้านแม่หอยแล้วนะครับ นี่
กำลังปั่นน้ำเนี่ยใส่หมวกกำลังจะออกไปเก็บผักบุ้ง
ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวติดไมค์ก่อนหนึ่งกลุ่ม กำลังทำกำลังทำอะไร
กำลังปั่นน้ำกำลังปั่นน้ำ
กำลังปั่นน้ำ เดี๋ยวติดไมค์ขออนุญาตติดไมค์นะครับ ทำอะไรนะ
ปั่นน้ำจ้า
ปั่นน้ำให้ลูกค้า
ปั่นน้ำปั่นน้ำโกโก้กินแล้วคุยโปคุยเสียกค่ะ
เดี๋ยวเห็นว่าวันนี้ขายดีเหรอ
ขายดีที่สุดเปิดดูเปิด เปิดดูหม้อก๋วยเตี๋ยวสิเอามาหมดเลยล่ะ
ไม่เอานะ
จ้าสี่สิบบาท สวัสดีทุกคนสวัสดีคุณแม่สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้า เอ้าใครโทรศัพท์มา
หมดหรือยังก๋วยเตี๋ยวหมดหรือยัง
หมดแล้วเปิดดูหม้อก็ได้
โอ้ย
เปิดดูหม้อก็ได้
หมด
หมดแล้วก๋วยเตี๋ยวหมดแต่เที่ยงเหรอได้ข่าวว่า
ที่เที่ยงเลย
อุ้ยหมดจริง
โอ้ยหมดจริง
จริงๆไหนอย่ามาว่าอย่ามาหาอ่ำกัน
เอาคือมีแมงวัน
อย่ามาหาอ่ำกันฮะ เออใช
ไหน่ ส้มตำหมดหรือยัง
ส้มตำยังไม่หมดแต่ว่าขนมจีนหมดแล้วเนี่ยใส่หมวกว่าจะออกไปเก็บผักบุ้งน่ะ
พอดีเลยออกไปเก็บผักบุ้งใช่ไหม
อุ้ยว่า ว่าจะขี่รถไอ้นั้นไปนะ
ไปน้ำเนี้ย
เออเออเออไปด้วย
ไม่ใช่
ไปได้ด้วยไหม ไปน้ำอะไรบอ
ไปจะไปหมดทุกคนไหม
บท
มันหมดได้เลยขี่รถสี่ล้อน่ะ
บ่เป็นผู้ใดมาเนี่ยพระเอกกับมาใช่ได้หมดเนี่ยพระเอกโน้ต
ขี่รถไอ้นั่นน่ะ
พระเอกโน้ตก็มา
ไม่ต้องเล่าก่อนว่าไปตลาดเมื่อเช้าไปยังไง
อุ้ยไปตลาดเมื่อเช้าเนี่ย คนคนจุกหน้าจุกหลังนะ
ทำไมอ่ะเขาจกทำไม
ทำไมได้จบทำไม
เขาจุกว่ามาถ่ายรูปกับดารา
ปื้อ
อุ้ยเราเป็นดาราเหรอ ดาราอะไรไม่เข้าใจอ่ะ
เออนะโอ้
ไม่ใช่จริงๆ เขาบอกว่ามาถ่ายรูปกับดาราเมื่อเช้านี้ก็มา
เหรอ
เออเมื่อเช้านี้ก็มาเขาบอกว่า ส้มตำส้มตำมันคลายเครื่องก็ช่างขอให้ได้ถ่ายรูปกับแม่พนะ
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากบ้านลาดใหญ่
พูดดังๆพูดดัง
มาจากบ้านลาดใหญ่เขาเป็น เอฟซีของแม่
ปาดบ้านลาดใหญ่ทั้งหมอลำพุ่นน่ะ
จริงๆใช่
อืม
ก็ขอบก็ขอบคุณมากนะคะ
วิ
ๆโอ
อยู่กับ้คุณพ่อคุณพ่อสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีคร
สวัสดีทุกคั
บนี่คุณพ่อ
นสวัสดีจ้า
เตรียมตัวรับแขกได้เนี่ยคุณแม่มีต้องมีคน
วันนี้จะ
ไม่
ไทยคลิป
ไปเก็บผักบุ้ง
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่เตรียมตัวรับแขกเนี่ยนี่ไม่จะใส่ชุดจะไปเก็บผักบุ้งนะเนี่ย ชุดแม่ชุด
ไป ไปน้ำเด้อไปน้ำ
เอาไปเราจะเอารถตู้ไปเลยเหรอ
ไม่แกจะเอาขับรถอันนี้ไปขับรถ
ไม่เอาไปรถซาเล้งแม่นั่นแหละ
เอ ที วี ไป
เอ็ด
แม่ไหนไหนปลาร้าที่บอกว่าแซ่บที่สุดที่แม่ทำเองไหนขอดูขอดูเลยขอเบิ้งเนี่ย
ก็นี่แหละมีมี มี เอฟ ซี เขาสั่งปลาร้าแม่จะปรุงให้เขา
ใช่เขาถามเขาสั่งปลาร้าขวด
อืม
หอมอ่ะแม่มีปูด้วย
ไม่ใช่แม่ก็เลยบอกว่าปลาร้าแม่น่ะไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไรมันจะอยู่ไม่ได้นานนะก็
อืม
ใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มันมันก็จะไหม้แล้วเพราะว่าเราปรุงเอง
อะไรคือมันไหม้เหรอ
มันไหม้หมายความว่า รสชาติมันไม่ได้
มันเปลี่ยน
มันเปลี่ยน มันไม่นัวนะเพราะว่าเราเราใส่กระเทียมดองไงเราใส่กระเทียมดองกระเทียมดองไม่ได้ต้มนะ
อ๋อ อืม
ถ้า
คือความสุขธรรมชาติ
ถ้า ถ้าปลาร้าขวดอย่างเงี้ยน่ะเขาเขาต้องใส่สารกันบูดอยู่แล้วแต่แม่ไม่ได้ใส่
อืมครับนี่
ธรรมชาติมาก
วันนี้ก็
วันนี้ว่าจะไปเก็บเอ้า
บอสเก่ง
เราจะไปยังไงอยากให้ไปหมดทุกคนเนี่ย
นก ขวัญใจแฟน
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ต้องเอารถกระบะไป ไม่มันไปเก็บไกลไหมล่ะ
ไม่ไกลแต่ทางก็สะดวกหมด
ตรงไหนไม่ไกล
ทางก็สะดวก
เอาปิกอัพแม่ ทางนี้มันจะขูดดูดิ
ก็เอารถบิ๊กอัพแม่ไป
อืมก็ใช่
นั่งกระบะไปวน
พ่อ พ่อ จะบอกพ่อตักข้าวลืมจริงๆวันนั้นน่ะ เออยังไม่พูดหรอกเรื่องข้าวนะ เว้ยซุปตาเขาเรียกว่าอะไรล่ะซุปหน่อไม้หรือซุปมะเขือเมื่อแรงจะซุปมะเขือเนี่ย
ๆเออไปชาร์จเลย
ได้ข่าวว่าปลาแดกแซ่บ
อุ้ย
ไม่มันได้เยอะอยู่นะ
แสบอีหลีว่าหันลูกค้าเก้ากับม้ามันเพิ่งออกไปเนี่ยยังไม่เช็ดโต๊ะเลย อืมเนี่ยเตรียมตัวจะไปเก็บผักบุ้งแล้วนะ
แพงบอสูตรปลาร้านี่แม่แพงบอ
ไม่แพ
ซัวแม่นสิขอได้บอ
ง ได้ แต่ต้องแต่ต้องอ่าปลาร้าเนี่ยเราต้องเราต้องไปเอาที่เราเคยเอาแล้วมาปรุงใหม่นะไม่ใช่ว่าเอามาเลย
เออ แม่จะสอนวิธีการปรุงไหม
สอนค่ะ
เออถ้ามี เอฟ ซี มาบอกขอสูตรนี้ให้ไหม
ให้ให้หมด
บ่แพง
บ่แพง
ปาทั้งสวยทั้งใจดีคนนี้
ไม่วันก่อน
โอ้ยใจดีที่สุด
อย่าง
วันก่อนมาปลาร้ายังเต็มกระปุกอยู่เลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้ก็ยังนัวเหมือนเดิม
พี่น้องปลาร้าแม่อืม
จริงๆหอมเวลาตำน่ะลูกค้าก็จะบอกว่าน้ำลายไหล
คือหอมจริงเปิดออกมา
อืม
น้ำลายไหลเวลาเวลาเรา เวเวลาเราตำอยู่อย่างเงี้ยลูกค้ามา
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขาคือน้ำลาย เอาจริงๆ
จริงๆมาสิชัดๆจริง
จริ งๆ
อ่ะเราจะไปเก็บผักบุ้งกัน
ๆไปแล้ว
เอา
ใช่ไหม
เสร็จแล้วจะไปเก็บผักบุ้งกับพี่น้อง
เราจะไปเก็บผักบุ้งเอารถอะไรไป
รถแม่นั่นแหละ
เอารถแม่ก็ต้องเอานี่ออกสิ
โอเคได้ได้
โอเคครับ
รถ เอารถเอาขึ้นนั่นได้ไหมโอ๊ยมันเจอแน่นอนโอ้เราก็จอดที่นี่แหละ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ จอดนี่แหละ
จอดข้างหลังได้ไหมเดี๋ยวไปดูก่อนว่ารถรถหลานมาวันนี้มันจะเต็มเลยรถอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน ไปส่องดูก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างหลังบ้านก่อนว่ารถจะจอดได้โอ้ยรถพวกเธอจะเข้ามาได้เหรอ
ใช่มันอาจจะเข้ามาไม่ได้
มันคันใหญ่นะ มันคันใหญ่นะถ้าเข้ามาได้มันก็ดีโอ้เหลือรถไถจะเข้ามา
ใช่เดี๋ยวรถไถเข้ามา
เหลือรถไถจะเข้ามา
ไหนแม่จะพาเอาคันไหนไปคันนี้เหรอ
นี่จะเอาคันนี้ไปมันไม่หมดหรอก
ว้าวอุ้ยอยากไปคันนี้จังเลย
มัน นั่นแหละว่าเก่งจะมาคนเดียวจะพาเก่งไปทัวร์น่ะ
นี่นะครับ ไม่ก็ขับคันนี้ไปรถกระบะก็ให้
อะไร
ตามไปอีกคันหนึ่งใช่ต้องไปสองคัน
อะไรอ่ะ อ่ะก็ได้เห็นไหมเนี่ย
แล้วเก่งจะนั่งคันนี้ไปกับแม่
ใช่ อันนั้นได้เลยเนี่ยรถจะตามเออเออเดี๋ยวไปเอา
ไปไปสองคัน
รถน่ะรถตู้เราจะไปเก็บที่ไหน จอดที่นี่เพราะว่ารถไถจะเข้ามา เราเราจอดไว้ข้างๆนั้นก็ได้มานี่เก่งเอารถตู้เรามาจอดนี่ข้างก็ได้ไม่ไม่นี่นี่นี่บอก
ได้ได้ได้
นี่นี่นี่เก่งมานี่ เนี่ยข้างนี้ถ้าจอดข้างนี้ไม่มีปัญหานะเนี่ย
ไหนจอดข้างไหน
นี่ เนี่ยจอดนี่เลยนี่นี่เอามันค้าหนีอยู่ตัวนี้ นึกว่าจะจอดนี่เพราะว่าอีตัวนี้เนี่ยมันจะมันจะโอ้พญเทียนจะว่าได้เอารถไถเข้ามาแล้วมันบ่ อุ๊ยเอามาสุบนี่ก็ได้เลย
เอาว่าจอดตรงนี้เนาะ
เออจอดตรงนี้ก็ได้
โอเคได้
อืม ว้ายขับมาค้าเดียว สิพาไปเจ็บผักบุ้งค้าเดียว
ไม่ครับมาแป๊บเดียว
นี่นี่เอามาซุปตรงนี้เพราะว่าเราปลอดภัยไว้ก่อน
เอารถตู้มาจอดนี่เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไม่ต้องเอาคันนี้ออกก่อน
เออเออใช่
เพราะว่าเราจะเอาคันนี้ไปด้วย
ไม่เข้าแล้วรถ
รถไถไม่
เอาเอาเอา
ไถเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ไม่ยังไม่ยังเนี่ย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 ป้ายหมอลำ
ไหนอุ้ย อย่าไปสนใจเลย
อะไรเหรอ
ไปหมอลามแซบ
อย่า
เออเอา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 
อีสานศิลป์
อะไร
เอาเอาเอาเจ้าของหัวหน้าหมอลำตัวนี้
อย่าไปสนใจเพิ่งเห็นเหรอ ไม่มาสักทีก็ไม่เห็นเลย
เออ
แต่ว่าเก่งเนี่ยเขารู้หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้วงชื่ออะไร
ฮะ
วงเดี๋ยวนี้อยู่ไหน
วงขวัญใจแฟน
เดี๋ยวนี้วงนี้อยู่ไหม
อยู่ แต่ไม่ได้รับงาน <laughs> เดี๋ยวแม่เอารถคันนี้ออกก่อน
โอเค ครับ
อ่ะอ่ะแมนขับรถปิกอัพแม่ไปนะ
แล้วไง
เอาเก่งกับแม่จะขับรถคันนี้ไป
ไปพร้อม
ตามหลังกันไปค่ะ
ตามหลังกันไป
จ้ารถจะตาย
คันนี้ออกอยี่เสีย
เอาคันนี้ออกก่อนพ่อพ่อ
เราบ่มีซาเล้งติ
ไม่เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ขับรถซาเล้งบ่เป็น
นี่เดซาเล้งเขา
แม่ขับไม่เป็นน่ะ
<laughs>
รถคันนี้คือขับติเนาะ
อุ๊ยอันนี้มันเก๋เนาะ
ป๊าดรถอีหยังเนี่ย
อุ้ยหัวหน้าซุ่มบริษัทโทรมาเดี๋ยวนะบอกก่อนโลว่าเอาเดี๋ยวเอารถคันนี้พ่อเอารถอันคันนี้ออกไปก่อนเลยเอารถคันนี้ออกไปก่อนเลยเดี๋ยวดูพ่อดูพ่อขี่รถคันนี้ออกไปแล้วก็เอารถตู้มาสุบเลยแล้วก็ไปขับเอาปิกอัพโอ๊ยบอกมาลูกกู
อื ม ทำ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน่ะทำน้อยเหรอวันเนี้ย
แม่แม่ใส่เกียร์ ไม่น้อยหม้อใหญ่ๆนั่นแหละก็ทำก็ทำวันละหม้อทุกวันนี่แหละ
อืม
เอาขึ้นมาถอยตรงรถเท่าไว้ทำไมไม่ถอยตรงเลยล่ะ
นี่นะครับ พอเอิญวันนี้มาแม่จะพาไปเก็บผักบุ้งพอดี
ไปขี่รถคัน เออ
ว้าวไปจอดหน้าบ้านเลยใช่ไหมน่ะ
ใช่เอารถตู้เข้ามาสูบเลยทีนี้
เอาแกคือขับไปทางนู้น
เอาแล้วก็ไปจอดทางนั้นเนาะรถตู้มันขวางทางรถตู้งาเราไง
อืมอันนี้คืออะไรหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกไม่มันคู่กับรถคันนี้ไง
<laughs> รู้ไหมว่าคลิปชีวิตเด็กท้องนาคนชมเยอะมากคนตอนนี้คนกำลังแชร์ตอนนี้สามหมื่นสามหมื่นกว่าเม้นเจ็ดแปดแสนวิวแล้วอ่ะ
อ๋อ
นี่นะครับ
มันเลิศเนาะทำไมเลิศอย่างเงี้ยชีวิตเด็กท้องนาน่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวแม่จะพาไปเก็บผักบุ้งเราจะตามแม่ไป
ไปแมนไปขับเอารถปิกอัพ
สะออนหมวก
หมวกของพ่อตัวเนี่ย
<laughs> ไหนต้องเตรียมอะไรไปเนี่ยเก็บผักบุ้ง
นี่ก็ถุงยาง
ไม่เก็บผักบุ้งดิเอามาทำอะไร
เอาเอามาใส่ส้มตำให้ลูกค้า
เป็นผักบุ้งนาเหรอแม่
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าอยู่นี่เขาไทยฮูไปแล้วเดี๋ยวจะไปมองว่ายายบ้านนี้แหละเขาบอกว่ามีอยู่
ไกลบอ
ไม่กล้า
ต้องลงน้ำไหม
ไม่ลงเขาไม่มีน้ำหรอก
อ๋อ อ๋อไม่มีน้ำ
ให้แม่เอารถไปเนี่ยรถลง
ใช่ตามมันขับเองขับเอง <laughs> ขับเออเป็นโชเฟอร์เองด้วยนี่นะครับใครที่อยากมาบ้านแม่หอยเนี่ยครับตั้งมาโรงเรียนบ้านโนนสะอาดเนาะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาซอยกลางบ้านนะครับนี่เนี่ยครับหน้าร้านจะตรงข้ามกับบ้านหลังสวยๆนะครับนี่นี่คือร้านแม่
มีคนอยู่หลังไหม
มาถ้ามาตอนเนี้ยมาตอนที่เก่งมาเนี่ยคือห้าโมงเย็นทุกอย่างหมดแล้วนะครับเหลือแต่ส้มตำก๋วยเตี๋ยวหมดแต่เที่ยงนะครับก๋วยเตี๋ยวหมดแต่เที่ยงตอนนี้เหลือแต่ส้มตำโอ้มาแม่ขับเองเนี่ยครับหรือไม่มาถึงบ้านโนนสะอาดก็ถามหา
ไปที่นู่นเลยไปจอดที่นู่น
บ้านแม่หอยได้ โอเค <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะพาขับคันนี้นะครับ
ประตูวะนี่ให้มันมาแมนเป็นแคปบอก
ว่ามันไม่เฮียอยู่นี่ติเนี่ย ซุปตาไหมเจ้าเฮียไม่เจ้าอยู่พี่เมีย
พ่อเดี๋ยวเราบอกไปสิ
เนี่ยครับก็ถึงที่นาที่แม่มาเก็บผักบุ้งให้ลูกค้า
เพราะว่าวันนี้น่ะวันนี้ไม่มีผักให้ลูกค้าเลย
วิวดีมากทุกคนแล้วข้างหลังก็เป็นแบบ
เวลาใส่ถุงให้เขาในให้โคลนเคเลนอยู่
แต่ว่าร้อนหน่อยอ่าข้างหลังก็จะเป็นอ่ะภูเขานะครับนี่นะครับแม่กำลังเก็บอยู่โอ้โอ้
ล้มนะ
ไม่ล้มป้าคือมาอันวันนี้ชุดขายขายของชุดนี้เลยใช่ไหม
บรรยากาศ ไม่อันนี้จะออกมาเก็บก็ต้องเปลี่ยนชุดแม่อยู่บ้านแม่ใส่แขนยาวไม่ได้หรอกแม่หนหวย
อ๋อเป็นเปลี่ยนชุดมาเก็บผัก
อันนี้ชุดนาไงเราก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเวลาออกมาเนี่ยหญ้าเนี่ยมันมันจะขูดมันจะขูดขาเราอะคันคายน่ะ
อ๋อ คันคาย
รู้จักไหมคันคายน่ะ
นี่ครับ
ไม่รู้เหรอ
รู้จักมันคันอ๋อนี่ก็ได้ใช่ไหมแม่อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ คัน ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
เอ้ายอดมันไม่มียอดมันไม่มีแล้วมันมันเด็กขึ้นมาให้เขายอดหวนกูดูดอยู่โอ๊ยจะเป็นบ่จะเป็นบ่สร้างคักโนเก็บผักบุ้งเด็กขึ้นมายอดกับบ่มีนี่ไงเราต้องหาแบบนี้เนี่ยผักบุ้งเคียน่ะเขาเรียกอะไรเห็นไหมยอดมันสวยอยู่นะมันไม่มีน้ำแต่ยอดมันก็สวยอะอะเลิศอะแบบนั้นเลิศอ่ะ
นี่ไง เออแบบนี้
นี่ไงนี่ไงเราก็ล้าวมันขึ้นมาอย่างนี้มันก็เห็นไง
อ๋อผักบุ้งมัน
นี่ไงเอ้ยนี่นี่เวลาเราไปแต่งมันมันก็สวยนะเราก็ไปเราก็ไปเด็ดใบมันออกอีก
จริงๆพวกเนี้ยไปตลาดก็ซื้อได้แต่แม่ไม่ซื้อ
ซื้อได้ไม่ไม่ซื้อเพราะว่า
เก็บเอาได้อ่ะ
เพราะว่าเรามีเวลามาเก็บไง
อืมอืมอืม
ถ้าไม่มีเวลาเราก็ซื้อนี่ไงนี่ไงมันก็สวยนะเราเราก็ไปแต่งใบมันออกอีกนี่ไง
สุดยอดครับ
นี่ไงแม่แม่จะถ้าไม่จำเป็นน่ะแม่ก็มาทำได้ถ้าถ้าจำเป็นเราก็ซื้อเอา
ก็แล้วแต่ความสะดวกเนอะพูด่ง่าย
ใช ใช่มันมันแบบว่ามันมันระบุไม่ได้ว่าวันนี้ต้องอันนู้นอันนี้อันนั้น
ๆอืมอืม
ถ้ามีเวลาเหมาะเราก็มาทำเห็นไหม
สุดยอดนะครับโอ้มาเจอแม่เก็บโอ้แสดงว่าวันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมด
หมดตั้งแต่เที่ยงค่ะ หมดตั้งแต่
เอาแล้วทำยังไงคนจะได้กิน
เอาไม่ต้องกินเนาะ พรุ่งนี้กินใหม่เนาะ
อ๋อพรุ่งนี้กินใหม่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยปรุงทุกวันไหม
ปรุงทุกวันตัวเนาะเอาว่าปรุงทุกวันไม่สิได้ขายดู
เขาบอก
ฮะเก่ง
ไม่มันมีบางคนแบบว่า เอ่ออะไรนะก๋วยหม้อก๋วยเตี๋ยวที่แบบอยู่เป็น
อุ้ย
สิบสิบปีอ่ะที่เขาแบบน้ำที่เขาต้มมันเป็นน้ำสต๊อกอ่ะที่เขาจะเก็บหัวเชื้อมันไว้อ่ะจริง
ไม่เอาไม่ไม่เอา ไม่ต้องล้างหม้อ
อ๋อ
เอาใหม่ๆเลย
เอาใหม่ๆใช่ไหม
อืม
รสชาติเหมือนกันไหมแต่ละวันเนี่ย
เอาก็เหมือนกันสูตรเดียวกันเนาะ
มีคนทักมาว่าอยากได้สูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรปลาร้า
มาเอาเลย เอาฟุก มาเอาไปใส่ถุงให้แม่สิแม่จะข้ามไปด้วยคุณนะนั่นอันอันนั้นอันนั้นมันสีอันนั้นมันสีสวยกว่า มาเอาไปใส่ถุงให้แม่สิ
นี่นะครับ
นั่งจกหีอยู่ได้เธอน่ะ
<laughs>
อุ๊ยออกคลิปแล้วนั่งจกหีตัดออกนะ ถ้านั่งจกน่ะ
แม่ลูกคุยกันแบบนี้แหละ
ฮะ
แม่กับลูกคุยกันแบบนี้แหละ
อ๋อเหรอ เนี่ยเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยมันเยอะอยู่นะเนี่ยเอาเลย
อ๋อแบบนี้
เอาเอา นี่ไงนี่ไงเยอะ ไม่ผัก
เก่งจะบอกว่าเก่งสายตาสั้นนะแม่บางครั้งอะไม่เห็นอะ
ผักบุ้ง ผักบุ้งอ่ะผักบุ้งน้ำก็เป็นอย่างนี้แหละ เก็บตรงน้ำน่ะไม่เจ็บหรอก
พูด
อยู่ในน้ำน่ะมันหืน
อะไรเนี่ยมันหืน
มันหืน มันเป็นรสชาติเฝื่อนๆไง
มันลื่นเหรอ
ไม่ใช่เวลามันกินน่ะมันกัดลิ้นเราไงเขาเรียกว่ามันหืนบ้านนอกเราน่ะ หืนรู้ไหม มันกัดลิ้นเรา
มันเต็ม ความจำเต็ม
ใช่อย่างนี้ละสวยเนี่ยอุ้ยเด็กสวยนะ
ไหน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 
อะไรเลย
เดี๋ยว
อะเต
ทำไมเจอต้องทำเสียงอ่ะ
อะ ก็ชอบไงโอ๊ยอะเต ก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยชอบอย่างนี้เนี่ยเก่งเวลาเราเวลาเราไปตกแต่งใช่ไหมเราก็เด็ดตรงนี้ออกเด็ดตรงนี้มันก็ได้แต่อย่างนี้
อืม อันนี้เดี๋ยวเขาขายแบบนี้เหรอเอาขายแบบไม่กินใบเหรอ
อะเต ไม่กินใบเขากินลามันยิ่งอร่อยนะ
อ๋อกินลำ
โอ้เนี่ยเราก็ไปตกแต่งอีกไงเราไม่ใช่เอาไปอย่างนี้นะแล้วก็เด็ดอีกตรงนี้เวลามัดเข้าน่ะมันจะสวยมาก
อื
เวลาเราใส่ให้ลูกค้ามันจะสวยมากเลยแล้วก็ถุงก็ไม่แม่ไม่ได้ใส่ถุง
ม
ไม่ได้ใส่ถุงมืดนะแม่ใส่ถุงไฮโซ
อืม
ไฮโซคืออะไร
ขายอะไร
รู้ไหม ถุงมันมีถุงไฮโซกับมันมีถุงไฮไก่
อะไรถุงไฮโซไฮไก่
เอ้าไฮโซมันก็เป็นเดี๋ยวไปถึงบ้านแม่จะเอาให้ดูว่าถุงไฮโซมันเป็นใสๆไง
อืม ได้ได้ครับ
ใส่เวลาเวลาเราใส่แล้วมันสวย ส้มตำเราก็สวยมันมองเห็นไง
อืม
ถ้าถุงไฮไก่มันจะมืด ว่าถุงไฮไก่ ถุงใสนั่นแหละถุงไฮโซน่ะถ้าไปซื้อเขาต้องบอกว่าถุงไฮโซ
อืมถุงใสอ่ะ
ใช่
นี่ไงแม่เต็มเลย
แล้วก็เต็มสิ
นี่ไงยอดมัน
เออก็เด็ดให้สิ เด็ดไม่เป็นเลยเหรอ
นี่ อ๋อ
เฮ้ยสวยนะเนี่ยนี่ก็เด็ดอย่างนี้ไงที่เราเวลาเราก็ไปแต่งอันนี้ก็เด็ดอย่างนี้มันก็จะจะได้ลำอย่างนี้มันจะสวยมาก บรรยากาศค่ำๆเห็นไหมสวยไหมภูเขานะ
สวยสวย
เวลานั้นแม่ก็ไปเอาหน่อไม้ที่นี่แหละ
ข้างหลังเป็นภูเขา
หน่อไม้เยอะแยะ
หน่อไม้เยอะแยะ
เออ อะไร
ยายนิ่มยายอะไรนะ
โอ้ยายนิ่มเหรอ เออ
แม่เหนื่อยเป็นไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อย เหนื่อยทำไม เอาจริงๆ แต่ว่าเมื่อวานนี้น่ะรู้ไหม มันไม่เหนื่อยแต่ว่าขาไม่บวมน่ะ
เอา
เอาแม่ขายของทั้งวันเนาะโดดขึ้นโดดลง
ไม่ใช่ยืนไม่ใช่ยืนอย่างเดียวเดินหน้าเดินหลัง่
ใช ขาไม่บวมนะ
เขาบอกว่าทำไมไม่ย้ายขาทางน้ำแข็งมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เอาย้ายแล้วมันเคียงทาง เอาอีหลีได้ละ มันเคียง ฝน
ไหนรู้ได้ไง
เอามันห้องบึ้มๆอยู่ดิ นั่นไง นั่นน่ะฝนนั่นน่ะ
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
เอาแม่หูดีเนาะ แม่หูดีเนาะ แม่รู้นะ อุ้ยอุ้ยเนี่ยมันสวยนะเนี่ยเนี่ยยอดมันสวยเนี่ยผักบุ้งขาวเนี่ยเขาเรียกผักบุ้งขาว
ผักบุ้งขาวกับผักบุ้งแดง
อ๋อ นี่ไงผักบุ้งขาวนะเนี่ย
อ๋อผักบุ้งขาวมันจะไม่มีสีแดงเลย
นี่ใช่ผักบุ้งขาวนะมันสวยเห็นไหมนะ
ขาวแล้วในสีเขียว
โอ้ยเขาเรียกว่าผักบุ้งขาว
ชัดๆอ๋อ
มันกับว่าขาวคือกระดาษละเนาะเห็นว่า
<laughs>
เอาสู่ โอ้ยเนี่ยมาตรงกลางๆเนี่ยมันยิ่งเยอะเนี่ย
นี่นะครับ
แม่ทำได้ไอ้รอรอรอดูนะที่ที่อยู่นานน่ะตอน ตอนข้าวเกิดมันจะสวยมาก
ที่ไปหว่านข้าวเหรอ
อืม
เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเอาปลาเด้อ
ไอ้ไปเอาเลยตอน
เดี๋ยวจะบอกก่อนหรอก
ตอนที่แม่พักผ่อนน่ะมาเลยจ้ะ
วันไหนล่ะพักผ่อน
อ่ะประมาณใกล้จะบินประมาณสิบวันแม่แม่จะหยุดเลย
หยุดแล้วก็มาเอาได้ใช่ไหม
หยุดขายของเลย หยุดขายของแม่จะปิดร้านนอนไม่นอนแม่ก็ปิดร้านแต่แม่ก็ทำงานเย็บถุงปุ๋ยค่ะ
อืม
แต่แม่แม่ไม่ได้พักผ่อน
เอาผักบุ้งนี้ผัดกินได้หรอ
นายโหมดยิ่งอร่อย
คิดว่าได้แต่ผักบุ้งจีน
ยามาบา พัดได้เบิร์ดนั่นล่ะขอให้ใส่ผงชูรสอร่อยหมด เอาจริงๆถ้าถ้าผัดไม่ใส่อะไรมันไม่ก็อร่อยโอ้ยมีแต่ผักบุ้งขาวเนี่ย
มันเลิศใช่ไหม
มันเลิศผักบุ้งขาวมันไม่รุนน่ะ แม่ แม่ภาษาไทยกับบางหืนกับบางใดไม่น่า มันหืนน่ะภาษาอีสาน
มันหืน
เขาบอกว่ามันเฟื่อนเหรอ
เออมันก็จะไม่
มันเฟื่อนลิ้นเหรอเขาบอกว่าอย่างนั้นเหรอ
ต้องถาม เอฟ ซี แล้วแหละ
น่ามันสวยเนี่ย
อ๋อผักบุ้งขาว
เออผักบุ้งผักบุ้งขาวแบบว่า มันมันไม่มีน้ำนี่เลยมันรสชาติดีแต่ถ้ามันมีน้ำน่ะมันเฟื่อนมันจะกัดมันจะกัดลิ้นเรา
อ๋อ อันนี้เราต้องไปล้างอีกใช่ไหมแม่
โอ้ก็ต้องล้างตัวโน ล้างแล้วก็ไปตกแต่งไปเด็ดใบมันออก ไปล้าง
คิดว่ามันอยู่ธรรมชาติแล้วไง
ธรรมชาติก็ต้องล้างเหมือนเดิมอุ้ยฟ้าร้อง ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจมันโดนขยี้
เออ เออ
แหลกสลายบุกน้ำยำโคลนผ่าสายฝนมาแทบตายน้องมานี่ตามชายไปกับสายฝนพรำถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้อง
อุ้ยพออ่ะ
<laughs> แม่นาก็ร้องได้ อันเนาะ
ลองอีก
ร้องอะไร เวลาไม่มีอารมณ์นะแม่ร้องขึ้นเองดอก เอาจริงๆบังหันดี จริงๆเฮ้อ เอาหลายตี อุ้ยหลายหลายพนาอุ้ยเราไปอ่ะ
อยู่ตรงไหน
เราไปหายายเดือนปะ
ยายเดือน ไหนอยู่ตรงไหนแม่
นั่นเองเราห่วงหัน
อ๋อไป
เราก็เก็บให้แม่เหมือนกันแหละ คนบ้านเดียวกันคนอยู่ข้างๆกัน ดึงเกียนกัน
นี่นะครับ
เราออกมาอยู่นะชีวิตเด็กท้องนาเนี่ยมันม่วนนะ
ใช่คนชอบคนชอบ
จริงๆแม่ก็ชอบ
แม่ต้องร้องเพลงรุ่นแบบนี้อีก
ต้องร้องเพลงอะไรล่ะ
อะไรนะแล้วเขาไป ละอองดาวสกาวเดือนใช่ไหม
ละอองดาวนะเพลงอะไรอ่ะ
ชีวิตเด็กท้องนา
แม่นา ก็นั่นแหละ
เพลงอะไรนะหมั่นไส้ก็มีนะ
อุ้ยมันไส้แม่ร้องไม่ได้อ่ะ ต้องร้องเพลงแบบ นี่อย่างเกาะ ร้องเพลง
ไม่รู้มีคนส่งให้ดู
โอ้
เพลงสมัยก่อนอะ
เพลง เพลงสมัย เพลงสมัยก่อนเหรอ โอ้นั่นหนุ่ม ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงลากลอยล่อง สู่ห้อง ใจสาวอย่างว่าต่อไป โอ๊ย
เสียงเพลง
เฮ้อ
<laughs>
เอาหลายตี โอ้ยมาสนา
ไปครับไปครับ อะไรนะ
หัวหน้าแมนบอกว่ายายหนอมคือใคร
ยายหนอมคือผู้ใด
โอ้ยมันหลายตัวนี่ เอาตีเอาเลิศ นาน
ผักบุ้งขาวด้วย
โอ้โอเลิศจ้ะ เอา คนละทีมค้อนกายมะม่วงตัวนี่ ทีมค้อนกายผักบุ้ง โอ้ยใครได้กินผักบุ้งนะมันเลิศละเด้อแม่ มันหายากนะผักบุ้งเนี้ยเขาไถหมดแล้ว
อ๋อถ้าเขาไถคือมันจะไม่มีเลยใช่ไหมแม่
ไม่มีเลยถ้าเขาไม่ไถนะแม่จะแม่จะไปเก็บที่ตรงใกล้ๆบ้านน่ะยิ่งยิ่งงาม
โอ้
อุ้ยเห็นไหมเนี่ยมันสวยนะเนี่ย
อันนั้นไลฟ์สดเหรอ โอเคครับ
เนี่ยอุ้ยสวยจริงๆโอ้ยเยอะเลย
เดี๋ยวช่วยแม่เก็บผักบุ้งก่อนนะครับ
โอ้ยเยอะเลย บอกเป็นลางว่าอาย มีไผสอนเขาบ้อนใจ และย้อนที่ว่าเป็นคนใจ
คันยังสิก็เสียงสูงกันนี่ก็เสียงต่ำเด้อเบิ่งมือ
ก็เลยง่ายขอหัวฝันโอ้ยฝันมันต้องลงข้างล่าง
เอาต่ำนิ้วแม่
คนนิสัยจะสำลา หัวหน้า แกงแม่อีกแล้วเนี่ย
เออเอาไหมเร็วๆ
เอา
เอาไหมเร็วไหมเร็วไหมละเอียดเบิ่งนิ้ว
และเหตุผลใดกันเนาะอายอายมันต้องลง
ตามนิ้ว
และเหตุผลใดกันเนาะอาย เสียงแม่จะหมด
ไม่ได้ไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกหัวเราะ
ไอ้ฟุก มาร้องเพลงกับแม่สิฟุก
เออ
ฟุกรู้ไหมครับว่าเธอหล่อน่ะ
เออ
เธอหล่อแต่เวลาตอนกลางคืนน่ะ แต่เวลาตอนกลางคืนรู้ไหม
<laughs>
รู้ไหมแม่จะพูดอะไรบ่ต้องอันนี้
เออ เออ
คางเธอแหลมเหมือนเข็มเลย
แกงแล้ว
พระเอกพระเอกขวัญใจแฟนมีแต่คางแหลมๆ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
นาจริงได้ละนาเขานาจริงได้นี่
ไม่ใช่ตอนแต่งนะมันแหลมกว่านี้
เอาเขาแต่งเนาะเฮือ
เพราะมันเอาผมขึ้นไง
หรือว่า
เออ
มันก็เลยเห็นหมด
เป็นมาเขาบ่หรือหยังหรือว่าเป็นมาเขาบ่
ฮะ
ไม่มาเขาละบ่
ว่ามาจังไหน ผัวกับมีเนาะ
บวก
ไม่ชอบหรอกคนหวานๆนี่ไม่ชอบ
<laughs> มากลับบ้าน
ปกลับบ้าน
ไปกินส้มตำ
เย็นกันอย่าขี้คันนี้
อะไร
จะขับเกียร์กระปุกเป็นตี
ไอ้ฟุกขับเป็น
เออขับไปเลยลูก
ขับเกียร์กระปุก
ฟุกขับเกียร์กระปุกเร็ว ไป
ไป
ขอจะขี้คันนี้
เราจะนั่งคันนี้เราจะนั่งกระบะ
แม่ต้องขึ้นก่อน
ไม่ได้
วันนี้เราจะไปกับซุปตานะครับ
เก่งมาอีกก็ได้
เอาน้ำ
นั่นไหม
ไปเลย
เท่ไหม
เท่ โว้ว ไปฟุก
สะรู้ไหมหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงเก่านะเนี่ย
ออกรถ
ไปกันนะ ไปกันนะบอส
ไปครับพามาเก่งนั่งแล้ว
มันเลิศมากนะ
เจอกันที่บ้าน
แม่ขอบคุณครับ
รอรอรอด้วยรอด้วย
ไปกันเย็นเย็น
รอด้วย